สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้อ่า For Today by พี่ใหญ่นะฮะจะมา อ่า คุยแล้วก็เป็นวันดีมาก จริงๆเดือนนี้เป็นเดือนอ่าฤดูร้อนแต่ว่าเทวดาอวยพรให้พี่ไพลินนะฮะ ฝนตกมาแล้วก็ชำระรถอาจจะดูดูไม่เรียบร้อยนิดนึงต้องขออภัยอ่านิดนึงแต่ว่า อยากจะถามความรู้สึกของอ่าคุณลูกค้าว่า มีความพึงพอใจในการรับมอบรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่หรือว่า Ford Everest นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นไทเทเนียมราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ สีพิเศษก็ หนึ่งหมื่น บาทก็เป็นสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ไพลินเลยนะครับ พี่ไพลินครับ รถคันนี้พี่ไพลินถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ ก็คือแต่งตัวสวยเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไปตามที่พี่ไพลินเนี่ย
<chuckles>
request มาเลยไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นไปตามที่ต้องการที่แจ้งไปว่า เออ อยากได้แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ใหญ่ก็จัดมาให้อย่าง เออ โอเค สวย <chuckles>
อ่าตอนนี้ผมเนี่ย
ค่ะ
วันที่เราเจอกันครั้งแรกเนี่ยเราเจอกันทางไหนพี่
เจอกันครั้งแรก หมายความว่า ก่อน
ที่ที่เราเจอกันเนี่ยเราเจอกันทางอ่า Facebook เจอกันทาง YouTube
ต้องเจอกันทางเฟซบุ๊กนะคะอะฮะ
นะฮะ
เราก็ติด ได้ติดต่อไปอะฮะแล้วก็พี่ใหญ่ก็
ครับ
เอ่อนำรถมาให้ดูถึงที่เลย
นำรถ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าตอนนั้นพี่ไพลินอยู่ไหนครับ
อ๋อ อยู่ที่ทำงานค่ะ ที่ทำงานที่สมุทรสาครสมุทรสาคร
ที่ที่ทำงานที่ไหนเอ่ย สมุทรสาคร
ค่ะ
พี่ใหญ่อยู่ปทุมธานีนะฮะพี่ใหญ่ก็เอารถเทสเนี่ยวิ่งมาให้พี่ไพลินดูถึงที่ทำงาน
ค่ะ
ที่สมุทรสาครเลยนะครับ ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าพี่ไพลินจะซื้อหรือไม่ซื้อแต่ผมบริการก็เลยนัดวันแล้วก็ นำรถมาให้พี่เลยเสร็จปุ๊บวันนี้เนี่ยผมนำรถมาส่งให้พี่ไพลินที่ไหนครับ
ค่ะ สมุทรสงครามค่ะ แม่กลอง อัมพวา
อัมพวาเลยนะฮะมาส่งจริงนะฮะแล้วก็นำรถมาที่ร้านเคลือบแก้วให้พี่เขาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ไพลินมีติดขัดอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ไหมครับ
ไม่นะคะ ไม่ติดขัด <chuckles>
อันนี้ติดขัดก็บอกติดขัดเลยนะพี่ไม่ต้องมานั่นเลยนะฮะชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนพี่บอกเลย
เหรอ ติดขัดอะไรดี <chuckles> ไม่ติดขัดนะ ไม่ติดขัด
ไม่ติดขัดเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ ความพึงพอใจถ้ามีคะแนนอ่า สิบคะแนนเนี่ยพี่ไพลินอ่าจะให้ผมเท่าไหร่ดีครับ
เก้า อะ เก้า เก้า
เก้านะฮะขาดไปคะแนนหนึ่งไม่ไม่รู้ว่าขาดตรงไหนพี่
ไม่รู้ว่าขาดตรงไหน อ๋อ ขาดตรงนี้ จริง ๆ แล้วอะวันรับรถจริง ๆ อะ ฤกษ์งามยามดี ถ้าเราได้ อยากได้จริง ๆ คือ สิบห้า แต่ว่าเนื่องจากว่าบริษัทหยุด
บริษัทอยู่
ก็เลยต้องเอามาให้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย
อ่านะครับคุณลูกค้าครับก็
อะ
ความเป็นจริงเลยคือในสิบคะแนนพี่ไพลินให้ผมเก้าคะแนนเพราะว่าหนึ่งคะแนนที่ไม่ให้เนี่ยเนื่องจากว่าวันรับรถของพี่ไพลินเนี่ยเขาอยากได้รับรถเนี่ย เอารถเข้าบ้านเนี่ยก็คือวันที่สิบห้าเมษายนซึ่งมันมาติดประเด็นตรงที่ว่า บริษัทหยุดสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนี่ยหมดเลยผมก็เลยขออนุญาต ทางคุณลูกค้าเนี่ยว่าขออนุญาตส่งมอบรถก่อนเลยนะครับซึ่ง ก็เป็นคะแนนที่ผมเสียไปต้องอันนี้ต้องขอโทษพี่ไพลินด้วยนะครับ แต่ว่า หลังการขายแล้ว พี่ติดอะไร เราคุยกันแล้วว่าโทรหาได้ตลอดนะฮะ มีอะไรก็โทรมาได้เลยยังไงวันนี้ก็ For Today by พี่ใหญ่ก็ขอบพระคุณพี่ไพลินแล้วก็ถ้าอะไรที่ทำให้พี่ไม่สบายใจต้องขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ขอให้พี่จงประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ครับขอบพระคุณมากครับ